อยู่ดีๆอ่ะ เหมือนผมอ่ะตื่นมากลางดึก แล้วเปิดไฟหมดเลยแล้วพ่อแม่ผมก็นั่งอยู่ข้างหน้าผมผมก็งง เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆบอกตัวเองนั่งอ่ะ
อืม
แล้วถาม มีอะไร คืนนั้นแม่ผมก็ถาม ถามเลขหน่อยให้เลขหน่อย ผมก็ตอบกลับไปว่า65
อืม
แม่ผมก็ถามต่อนี่ใครบอกเนี่ย
อืม
ผมก็พูดตอบ ชาวเขาบอก
สอนมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังว่าครับได้ยินว่าเมื่อกี้ตอนที่มาบอกว่านึกถึงเรื่องอะไรตอนสมัยเด็กๆได้เรื่องหนึ่ง
ใช่บ้านเดิมถ้าใครเคยฟังไอ้เนี่ยเรื่องแมว
อืม
ชื่อคลิปอะไรแล้วนะ
แมวน้อยคอยรักอะไรสักอย่างอะไร
เออแมวน้อยคอยรักเออ
คือชื่อมันอาจจะออกสอบไปทางสองแง่สองแง่ไม่นึงแต่ว่า
แมวน้อยคอยรัก
เออใช่แต่ว่ามันเป็นกิมมิคของเราเองแหละเอออยากให้คนดูตื่นเต้นเสียวๆหน่อย
อ่าอ่าอ่า อืม
นั่นแหละให้ถ้ายังไม่เคยฟังก็คือให้ย้อนคลิปไปดู
เรื่องนั้น อ่าให้ลอง
น่าจะตอนที่สามหรืออะไรนั่นนะฮะของเรา
ย้อน ใช่ ซึ่งเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปเนี่ย
ครับ
อยู่บ้านเดียวกันกับหลังนั้นเลยเหตุการณ์นั้นเลย
อืม
บ้านเก่าปะ
เก่ามันเออเก่าไหมเหรอไม่เป็นทาวน์เฮาส์ใหม่แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะตอนผมอยู่ประมาณป
อ่าทาวน์เฮาส์ใหม่
.4 ก็โหเป็น10 ปีได้แล้วมั้ง
อืม
เออมีช่วงหนึ่งผมย้ายไปที่ราชบุรี
ครับ
อ่า
เนาะแล้วก็พ่อแม่ก็เปิดเป็นร้านอาหาร coffee shop เป็นตึกใหม่เป็นทาวน์เฮาส์ใหม่เลยแล้วก็
อืม
ข้างหลังต้องเกริ่นก่อนว่าที่ย้ายไปอ่ะอยู่จังหวัดราชบุรีซึ่งราชบุรีเนี่ยก็จะมีภูเขาเต็มไปหมดเลย
ครับ
อืม
เนาะซึ่งบ้านผมอ่ะก็จะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากภูเขามาก
อืม
อืมจะเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้น ที่เพิ่งสร้างใหม่เฟสแรก
อ่า
มันจะมีเฟสข้างหลังที่แบบยังสร้างไม่เสร็จ
ยุคนี้เขาเรียกทาวน์โฮมอ่า
อ่า
สามชั้นอ่าต่อ
สามชั้น
อืม
ก็เป็นบ้านใหม่อ่ะมันก็ดูไม่ได้มีอะไรแล้ว
อืม
เออก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่ามันบ้านใหม่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ตอนเด็กผมอ่ะจะมี sense เรื่องแบบวิญญาณตอนเด็กอ่ะที่ผมคิดอ่ะจะมี sense เรื่องวิญญาณเพราะว่าเจอแบบเหตุการณ์แปลกๆบ่อยที่เจอผีเจอนู่นเจอนี่บ่อยอะไรเงี้ย
อืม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 
ตามที่แบบเข้าใจในวัยเด็กว่ามี sense
อ่า อืม
ทีนี้เหมือนอยู่ได้ไปประมาณสักเกือบเกือบเดือน
อืม
อืม
ผมอาจจะนอนห้องเดียวกับพ่อแม่เลยพ่อแม่จะนอนบนเตียงผมก็จะนอนฟูกอยู่ข้างเตียงเขาเนาะ
อืม
อยู่ดีๆอ่ะ เหมือนผมอ่ะตื่นมากลางดึก แล้วเปิดไฟหมดเลยแล้วพ่อแม่ผมก็นั่งอยู่ข้างหน้าผมผมก็งง เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆบอกตัวเองนั่งอ่ะ
อืม
แล้วถาม มีอะไร นึกว่าพ่อแม่ปลุกอะไรเงี้ยตอนนั้นคิดว่าพ่อแม่ปลุกแม่ก็บอกว่าเออไม่มีไม่มีอะไรนอนต่อนอนต่อ
อืม
อะไรเงี้ยเอาโอเคนอนต่อ สักพักตอนเช้า แม่มาเล่าให้ฟังว่า เออไอเรื่องเมื่อคืนอ่ะ มันเป็นแบบนี้อยู่ดีๆอ่ะผมอ่ะละเมอ ผมอ่ะจะเป็นคนชอบละเมอตลอดเลย
อืม
แล้วพอเวลาละเมออ่ะแม่จะชอบถามเลข แล้วผมก็จะไม่บอกต่อหรืออะไรเงี้ย
อ๋อแบบ แบบคนสมัยก่อนเนาะ
เออเออ
เราก็ถามว่าเรื่องความเชื่อเนาะบอกหวยหน่อยเออ
ใช่ ใช่ใช่แบบนั้น
อ่า
เออ
ครับ
คืนนั้นแม่ผมก็ถาม ถามเลขหน่อยให้เลขหน่อย สมมุตินะ ผมก็ตอบกลับไปว่า65
อืม
อืมแม่ผมก็ถามต่อนี่ใครบอกเนี่ย
อืม
ผมก็พูดตอบ ชาวเขาบอก
อืม
เพราะว่า บ้านเราอยู่ใกล้เขาด้วย
ใช่ ใช่ชาวเขาบอกแม่เขาก็เลยแม่กับพ่อก็เลยมานั่งข้างหน้าแล้วอยู่ดีๆผมก็อยู่ในท่านั่งแบบนั้นอ่ะแล้วตื่น
ใช่ไหม
อ
เออื
ม
แล้วแม่ก็เอาไปซื้อจริงๆ
แล้วเป็นไง
<laughs> ไปซื้อ
เป็นเพลงดาจิมออกมาเลยอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเพลงหวยเหรอ
อืม
ไปซื้อ เขาเรียกว่าการลงทุนแบบ ใต้ดิน
อ่
<laughs> เออการลงทุนแบบ
อ่า
า
อ่าอ่า
ใต้ดิน
ก็เรียกว่าเป็นหวยที่ไม่ใช่ ไม่ใช่รัฐบาล
อ่าไม่ใช่ไม่ได้ถูกกฎหมายเอาว่าง่าย
อืม
อ่า
อ่า
อืมการลงทุนแบบใต้ดิน
อ่า
อ่าเพราะว่าตอนนั้นก็แบบอาจจะซื้อเลขยากการแข่งขันแบบซื้อเป็นใบอาจจะยาก
อืมอืม
อืม
ก็ได้อะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
แล้วก็วันที่หวยออก ถูก65สองตัวเป๊ะๆเลย
โอ้
ไปเลี้ยงชาบูกัน
โอ
อืม้
ก็เลยแบบเฮ้ย ผีเข้าครั้งแรกในชีวิตเว้ย
มันนั้นเดี๋ยวกันนะมันถือว่าเป็นผีเข้า
คือ เท่าที่เคยเห็นมาที่หลายๆคน มีประสบการณ์เรื่องผีเข้าอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่า อยู่ดีๆเขาก็ จำอะไรไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็จะงงๆว่าเอ๊ะเราอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งผมก็
อ่า อ่า
เป็นเหมือนแบบนั้นเลย
อืม
อืม
ที่แบบว่าอยู่ดีๆตัวเองก็นั่ง นั่งขึ้นมาแล้วตื่นตื่นในท่านั่งอ่ะ
อืม ลืมตาไหมลืมตาไหม
ไม่ใช่ จำไม่ได้แต่แบบรู้สึกว่าคือปกติเวลานอนก็จะนอนราบไปใช่ไหมถ้าตื่นก็คือตื่น
อืม
ลืมตาขึ้นมาแบบนี้แต่ผมนั่งแล้วลืมตา
อืมอืมอืม อ๋อ
ลืมตาตื่นขณะตอนที่นั่งแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่าแต่ตัวเองจำอะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้ เออก็เลยเอ้ยแปลกดีเว้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วบอกพูดเป็นตุเป็นตะด้วยว่าชาวเขาให้เลข
เออ
อืม
แล้วดันถูกอีก
ใช่
มันจะอะไรบังเอิญขนาดนั้น
โคตรเจ๋ง
แล้วมีเหตุการณ์แบบเนี้ยอีกบ้างไหมสมมติว่า
<laughs> มี
ยังแบบบอกเลขแล้วผิดบ้างไหมหรือว่ายังไง
อ๋อไม่มีไม่มีบอกเลขแต่จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง
อืม